ขอเจริญสุขสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการพระพุทธศาสนาเพื่อสันติภาพโลก รายการนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณ พระเดชพระคุณ พระพรหมวชิรญาณ กรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าอาวาสวัดยานนาวา เขตสาทร กรุงเทพ ที่ได้ประทานโอกาสให้กับเราทั้งสามมาจัดรายการดีๆอย่างนี้ เผยแผ่ไปยังสาธารณชนอยู่เป็นประจำ ในวันนี้ก็เช่นเดียวกัน วันนี้ท่านผู้ชมจะต้องตื่นเต้นแน่ๆเลย เพราะว่าเราได้แขกรับเชิญต้อนรับ เอ อี ซี กันเลยทีเดียว ทั้งสามตอนเลย ทั้งภาคภาษาไทยและภาคภาษาอังกฤษ เราสตาร์ทกันที่ชาวกัมพูชาหรือว่ากัมโบเดีย เป็นผู้หญิงที่มาอยู่เมืองไทย ยี่สิบ กว่าปีแล้ว ชีวิตความเป็นอยู่ปัญหาอุปสรรคมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราจะได้พูดคุยกันพบกับคุณอ้อยแสงทองจากกัมโบเดีย สาธุเจริญพร
ค่ะสวัสดีค่ะ
สาธุ ส่วนท่านที่สองนั้นเป็นพิธีกรจิตอาสา ว่างก็มาไม่ว่างก็ไม่มาธรรมะจัดสรร แต่ถ้ามาเมื่อไหร่ก็จัดเต็มกับเราตลอดเลย คุณมณิยาพุทธมีเดชาสกุลขอเจริญพร
นมัสการเจ้าค่ะ
สาธุ เอาละ วันนี้ได้พิธีกรรับเชิญที่มีคุณภาพ เราจะไม่พลาดโอกาสอันดี
ค่ะ
มอบภาระหน้าที่ในการสัมภาษณ์พูดคุยกับคุณอ้อยแสงทอง ซึ่งเป็นชาวกัมโบเดีย แต่พูดไทยได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว
ค่ะ
คุณมณิยามีอะไรจะเปิดประเด็นก่อนขอเจริญพร
สาธุ
สาธุค่ะพระอาจารย์ค่ะยินดีนะคะพระอาจารย์ที่ได้เป็นพิธีกรรับเชิญในวันนี้วันนี้ตื่นเต้นด้วยทราบข่าวว่าจะได้สัมภาษณ์ชาว
สาธุ อืม อืมต่างชาติกัมโบเดีย
คอมโบเดีย อ่าค่ะซึ่งเป็นผู้หญิงแล้วก็มาอยู่ในเมืองไทย
ยี่สิบกว่าปี
ยี่สิบกว่าปีซึ่งถือว่าโอ้โหเธอสุดยอดมากเลยมาอยู่ในเมืองไทยได้
ใช่ ปรับตัวเก่งมาก
แล้วก็สามารถพูดภาษาไทยได้
อืม
ชัดด้วยนะคะ
ใช่
วันนี้งั้นอ่าคุณอ้อยนะคะคุณอ้อยแสงทองช่วยแนะนำตัวสักนิดได้ไหมคะอ่า
อ่ามองกล้องนิดหนึ่งทักทายท่านผู้ชม
อ๋อค่ะ สวัสดีค่ะ ผู้ประชม
อ่า
เอ่อ ชื่ออ้อยแสงทองค่ะ
อ๋อสาธุ
ค่ะ
มาจาก
มาจากมาจากกัมพูชา
มาจาก
กัมโบเดียแล้ว
กัมพูเดียค่ะ
คัมโบเดีย
กัมพูชาเรียกได้
ค่ะ
อ่า
สองอย่างนะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
สาธุ
ค่ะ
ค่ะอ่าแล้วมาอยู่เมืองไทย
นะ เอามือลงได้แล้ว
ยี่สิบปีแล้วใช่ไหมคะ
ยี่สิบกว่าปีแล้ว
อ๋อยี่สิบกว่าปีเนี่ยพอจะบอกได้ไหมคะว่าในระหว่างที่มาอยู่ในเมืองไทยเราเนี่ย
อืม
ทำอะไรมั่ง
เออ มาทำงานอะไร
มาทำงานมาทำอะไรพบปะอะไรไปมั่งอะไรอย่างเงี้ยถึงได้อยู่ได้
เออเออ นานขนาดนี้
ยี่สิบปีใช่ใช่
<laughs> เออเริ่มแรกมาทำงานที่ไหนก่อน
อ่าค่ะ
ก็ ทำงานอยู่ที่ร้านขายผ้าค่ะ
อ๋อร้านสังฆ
อ๋อ
ผ้าไม่ใช่สัก
ภัณฑ์ขายจีวร
อ๋อเป็นขายสังฆภัณฑ์อ๋อ
ผ้าผ้าอย่างเดียวค่ะค่ะ
ใช่ใช่มาได้ไงอ่ะมาช่วยเขาก่อนแรก
ค่ะ
ใช่ค่ะ ตอนแรกๆก็รู้จักกันกับ
ๆอ๋อ
กับ
เอ่อญาติญาติ
อ๋อมีญาติญาติ
คือเหมือนกับว่า
ที่
มาอยู่ก่อน
เขาพา
คือแบบ
แล้ว
มาอ๋อ
มีคุณยายเข้ามาอยู่ก่อนค่ะ
อ๋อ
มาอยู่
อ๋อ
อ๋อ
ก่อนแล้วเสร็จละ
แล้วก็ชักชวนกันมา
ใช่ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็มา
มาหัด
ตอนแรกก็จะมาเที่ยวมาเล่นอะไรอย่างเงี้ยพอจะมาก็จะไปรู้จักตรงตรงตรงนั้นก็เหมือนจะว่าเหมือนความสัมพันธ์กันแล้วก็ช่วยกันทำอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋อเรียกมาช่วยงานการมีญาติทำอยู่ก่อนแล้ว
แล้วก็ใช่ค่ะ แล้ว
ทำ
อืม
ก็ทำอะไรถูก
หน้าที่อะไรบ้าง ทำหน้าที่อะไร
หน้าที่เหรอฮะ
ตัดเย็บ
ก็ บาง
พับ
มีหลายอย่างค่ะ
อ่า
คือร้านนั้นเขาจะขายส่งนะคะ
อ๋อเป็นร้านขายส่งจีวร
แล้วก็จะแบบจะมีข้อคายแบบเขาซื้อแบบเป็นลาเป็นเม็ดเป็นสำเร็จรูปก็จะมีทำให้หมดค่ะ
อ๋อ อ๋อทำให้หมด
อืม
ค่ะ
เลยใช่ไหม
แล้วแล้วช่วงที่มาอยู่เดี๋ยวเราข้ามช็อตไป
ค่ะ
อ่า
ตอนที่เข้ามาเมืองไทยครั้งแรกอะค่ะ
อืม
ตอนนั้นอายุกี่ปีคะ
อ่า
กี่ขวบปี
อืม
ค่ะ
อืมตอนนั้นประมาณ
สิบสี่สิบห้าไหม
สิบสี่สิบห้าวันนะคะ
อ๋อเป็นสาวรุ่นรุ่น
อืม
สิบสี่สิบห้า
ค่ะ
ใช่
ค่ะ
ถือว่าโชคดีนะคะพระอาจารย์
อืม
ที่ได้เข้ามาในครั้งแรก
ใช่
แล้วได้มาอยู่ในร้านขายพวกเครื่องสังฆภัณฑ์
ใช่เพราะมีญาติญาติ
ไม่ได้
เกี่ยวกับ
ทำอยู่ก่อนแล้ว
ผ้าเหลืองค่ะ
ผ้าเหลือง
อืม
ค่ะค่ะ
ใช่ใช่เออ
อ่า
ค่ะ
เกี่ยวกับจีวรอะไรอย่างงี้ใช่
อืม
ใช่ค่ะ
ไหมคะ ไอ้ไอ้ร้านนี่อยู่ย่านไหนคะ
อยากเที่ยว ร้านเนี่ยอยู่สำราญราษฎร์ค่ะ
สำราญราช
อ๋อค่ะ
ถนนบำรุงเมืองนี่เองอะ
อืม
อันนั้นก็คือ
ค่ะ
อืม
เป็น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 ร้านที่เป็นเป็นแหล่งนะคะ
เป็นร้านสังฆภัณฑ์เต็มเลยเป็นแหล่งขายส่งทั่วประเทศเลยทีเดียว
อ่าค่ะ ทุกทุกอย่างอยู่อยู่ที่นั่นเยอะถ้า
ใช่ ชื่อร้านอะไรนะบอกชื่อด้วย
คือ ลอยชุนฮะค่ะ
อ๋อชื่อร้าน
ลอยชุนฮะค่ะ
ล้อชุนฮะวันนี้ present ร้านให้ด้วยนะอ่ามองกล้องนิดนึงพูดใหม่อีกครั้งหนึ่ง
ลอยชุนฮะค่ะ ชื่อร้านลอยชุนฮะค่ะ
ล้อ อ๋อตรงข้ามสนสำราญราช
ใช่ค่ะ
อืมค่ะค่ะ
นะสาธุสาธุ
ค่ะ
นะ
อืมค่ะ
ตอนนี้เป็นเหมือนญาติกันไปแล้วอยู่กันมายี่สิบกว่าปี
อืม ก็คืออยู่
ใช่ค่ะ
ใช่
ที่นั่นมาโดยตลอดเลย
ใช่ค่ะ
ไม่ได้ไปไหนเลย
อืม
คือเอ่อเท่า
เท่าแก่
เท่าแก่
เท่าแก่เนี่ยก็พูดว่าพออยู่ได้นานมากเท่าแก่ก็บอกว่านี่นะถ้าเกิดใครมาถามเนี่ยนะบอกว่าเราไม่ได้เป็นคนงานนะเราเป็นพี่น้องกัน
อ๋อโอ้โห
อ๋อ
เท่าแก่พี่น้อง
ได้รับ
ได้
กัน
เกียรติเลยนะ
เจอนายจ้างเฒ่าแก่ที่ที่
คุณมณิยาไม่ธรรมดานะเนี่ย อืม
มีความเมตตา
ใช่ใช่เห็นความ
นะคะ
คือ
ซื่อสัตย์ซื่อตรง
อ่าใช่ใช่ค่ะ
คือเหมือนแต่ว่าเขาแบบเขาก็เป็นคนพูดมากน้อยแต่ว่าเขาแบบเขาดี
ใจด
อืมเขา
ีอาจจะ
ใจดี
ใจดี
อาจจะ
ใช่
ใช่
มีจุ้จี้บ้างตามหลักของคนบริหาร
ก็ทำแบบก็ทำแล้วก็ให้เกียรติเหมือนญาติพี่น้องอะไรอย่างเงี้ย
อืมแต่เขาเลี้ยงเลี้ยงแบบ
อืมแต่ใจดี เออมันเป็นญาติใช่ใช่
ไม่ได้เลี้ยงแบบลูกจ้างไงคะ เลี้ยงดูแล
เราอย่างดี
เราอย่างญาติพี่น้องแล้ว
แบบ
เออ
เราก็เลยรู้สึกว่าไม่ไปไหนละใช่เราอบอุ่น
ใช่ค่ะ อบอุ่นอบอุ่น
เออ
รู้สึกปลอดภัยอย่างนี้ไหมคะ
ใช่ ใช่เวลา
เออ
เออ
อยากไปไหนเขาจะให้ไปค่ะไป
อื ม
อืมลาไปไหนก็พอได้เออ
ก็ให้ไปได้
ค่ะ
เออ
แล้วแล้วแล้วปัจจุบันโดยรวมที่ยังอยู่ด้วยกันพี่น้องที่ที่มาจากกัมพูชาด้วยกันอยู่ที่ร้านเนี้ยเหลืออยู่กี่คนคะ
อย่างเงี้ย อ๋อที่ร้านไม่มีค่ะมี
มีคนเดียวเลย
อ๋อตอนนี้เหลือ
คนเดียวค่ะ
อยู่คนเดียว
คนเดียวเนาะมาคน
ก็
เลย
เดียวแล้ว
ญาติพี่น้องเขาอยู่ข้างนอกค่ะเขาอยู่ข้าง
ญาติๆเขาอยู่ร้านอื่น
อ๋อเหลือแล้ว
นอก
อ๋อ
กระจายกันไป
ใช่ค่ะกระจาย
ใช่ใช่เออเออ อาตมานึกถึงอะไรรู้ไหมคุณมณียา
ค่ะอาจารย์
เรานึกถึงว่าการที่คนต่างชาติอย่างลาวกัมพูเดีย
ค่ะ
เวียดนามเอ่อเมียนมาเนี่ยมาทำงานเมืองไทยแล้วได้เจอเจ้านายดีๆอย่างเนี้ยใช่ไหม่มีความผูกพันมีความเห็นอกเห็นใจแล้วก็อยู่กันเหมือนพี่เหมือนน้องเหมือนญาติเนี่ยเป็นสิ่งที่มีคุณค่าต่อสังคมเรามากเลยนะ
ใช ใช่ค่ะ
เพราะทำให้เกิดความอบอุ่นนะไม่เดียวดาย
ค่ะ
รู้สึกเป็นพี่เป็นน้องนั้นการงานมันก็ราบรื่นนะ
ค่ะ
นะอยากให้ร้านอื่นๆที่มีมีลูกจ้างมีลูกน้องมาเป็นเอ่อต่างชาติต่างภาษามาอยู่ด้วยอยากให้ความรู้สึกแบบนี้เกิดขึ้นนะก็จะเป็นเป็นสิริมงคลนะ
ค่ะ ใช่ค่ะทำให้ประเทศชาติ
ต่อ ใช่ต่อ
เรามีชื่อเสียงในด้านของความ
ใช่การดูแล
การดูแล
แรงงานต่างชาติ
ใช่ใช่ค่ะ
ใช่
ใช่
นั่นนั่นถือว่าเป็นสิ่งที่ดี
ใช่ถูกต้องเลยนะ
นะคะ แล้วแล้วแล้วคุณอ้อยคิดยังไงคะที่พอมาถึงเมืองไทยปุ๊บก็ตัดสินใจที่ทำงานเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
หรือว่าเราอยากมาทำอยู่แล้วที่มาเมืองไทย
อ่าคิดยังไงตัดสินใจมา
อ๋อ
อืม
ตอนตอนแรกเหรอคะคือไม่
ญาติชวน
ค่ะ
ได้ไม่เคยจะคิดจะมาทำงานเลยค่ะ
อ๋ออยากมาเที่ยว
อืม
คือ
ดู
คือคุณยายเขาเขาไปเขาไป
เขา เขา
อ๋อคุณยายอยู่
อยู่
กัมพูชาใช่ไหมคะ
เมืองไทยอยู่แล้ว
คุณยายนี่คือคุณยายเป็นคนไทย
ทำงานอยู่เมือง
คนกัมพูชาค่ะ
กัมพูชามาอยู่
กัมพูชา
ใช่ค่ะ
ไทยแล้ว
แล้วพอแล้วก็กลับบ้าน
เขาจะไปเขาไปเที่ยวแล้วก็ก็
กลับไปชวน
อ๋อ
อ๋อชวนมาเที่ยวเมืองไทย
ชวนมามาเที่ยวเมืองไทย
เขาไม่เรียกเมืองไทยนะเขาเรียกอะไร
เอ่อบางกอก
บางกอก
บางกอก
<laughs>
ก็
สมัย
โอ้
เหมือน
ก่อน
โบราณโบราณ
เหมือนเหมือนบ้านเราคนต่างจังหวัดบ้านเรามาเข้ามามาเข้ามาทำงานในกรุงเทพใช่ไหมคะพอกลับไปต่างจังหวัด
เออเขาเรียกไปบางกอก เออเออ เออ
ก็ไปชักชวนญาติพี่น้องให้เข้ามาทำงานในกรุงเทพอันนี้ก็คล้ายๆกัน
เออเออเออ ใช่ใช่ใช่
คือตอนแรกก็ไม่ได้คิดจะมาทำงานนะคะคิดจะ
อ่า มา
อ่า
มาเที่ยวเฉยๆ
เที่ยวอืม
อ๋อ
มาเขาบอกว่าโอ้โหบางกอกนี่มีทุกสิ่งทุกอย่างเหมือน
อ๋อเราก็เลยอยาก
เออ
สวรรค์สองใช่
เห็นไหมเราก็
โอ้
ค่ะ
เลยอยาก
เป็นสวรรค์
พยายาม
เห็น
เลยนะ
เด็กๆก็อยากเห็นอุ้ยอยาก
อ๋อ
อ๋อ
แล้วจินตนาการไหมคะ
เห็นจัง
เออ
บางกอกเป็นยังไงอะไรอย่างนี้ไหม
ก็มาก็
อ๋อ
โอ้โหเลยโอ้โหไหม
จริงเหมือนที่ก็พูดก็เห็นแตกต่างกัน
อ่า
แล้วนั่งรถถามคุณยายตลอดเลย
ค่ะค่ะ
คุณยายก็บอกว่าโอ้โหพอแล้วไม่ต้องพูดมากเดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อ
ไป
ไปถึงที่จะได้รู้อะไรเป็นแรงใจเห็นเองเลย
เห็นเองเลย
อ๋อเ
อย่างเงี้ย
อ๋อ
ป็นสาวรุ่นๆก็อยากรู้อยากเห็นเป็น
และ
อืมค่ะค่ะ
เด็กบ้านนอกกันนะ เห็นแต่ว่าเขา
แล้วพอ
บางกอกสวยงามอ่ะ
ใช่พอมาถึงปุ๊บโอ้โหจริงมีทุกสิ่งทุกอย่างก็เหมือนที่พูดเพียบเอ่อสะพานก็จะมีสองชั้นสามชั้นอะไรก็มีอย่างเงี้ย
ก็
อ๋อ
ฝั่งนู้นไม่เคยมีสองสองชั้นเลยมี
บ้านเราไม่มีบ้านเราไม่มี
ค่ะ
แต่ชั้นเดียวอะไรอย่างเงี้ยก็
ค่ะ
อ๋อ
มีค่ะ
แล้วก็มีรถมี
ใช่ใช่
ใช่
โอ้
รถลาขวักไขว่ตึ
แล้วก็แบบ
ตื่นเต้นมาก
กรามบ้านช่อง
ตื่นเต้นมากค่ะแล้วก็มีแปลกแปลกมากเลยอะ
อืมอืมอืม
ค่ะค่ะ
แตกต่างกัน
ใช่ใช่
ตอน
อืม
ยี่สิบกว่าปีมาแล้วเนี่ยเนาะอืม
ตอน อ่าสมัย
ผ่านมายี่สิบกว่าปี
สิบสี่สิบห้ามาตั้งแต่สาวรุ่นรุ่นตอนนี้ก็ยังเป็นโสดอยู่นะไม่มีครอบครัว
ค่ะ อืม อ่าค่ะดีค่ะสาธุ
นะเดี๋ยวจะมีประเด็นลึกๆถามมากกว่านี้อีกนะ
อ๋อค่ะค่ะ
นะสาธุ
ทำมา
ค่ะแล้วแล้วแล้วอยู่เมืองไทยมาตั้งยี่สิบปีเนี่ย
อืม
คุณอ้อยคะมีความประทับใจอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
ค่ะ
อืม
โอ้โห
หรือว่า
หลายหลายอย่างเลยค่ะ
อ่าเอาเอาลองเกริ่นๆ
อ่าอ่าว่าไปว่าไป
เมือง
มาหน่อยอ่าที่
เมืองไทย
ว่าไป
ประทับใจ
นี่อื้อหือสิ่งอะไรที่ไม่เคยเห็นนี้คือเห็นหมดประทับใจมากเลยโดยเฉพาะที่ท่องเที่ยวเนี่ย
อืม
อืมค่ะ
โอ้
เชียงใหม่ภูเก็ตอะไรที่แบบไม่เคย
โอ้โห ไปไปมาหมดแล้ว
ไปมาแล้วค่ะ
ไปไป
ค่ะ
อืม
คือแบบแบบประทับใจมากเลยอะ
อืม
อืม
สวยมากเลยอะ
ค่ะประทับใจถ้าเกิดลึกๆนี่น่าจะเป็นประทับใจเท่าแก่ก่อนไหม
อืม
อ่าที่เราได้อยู่ด้วยอ่ะ
เท่าแก่เหรอคะ
อืม
เท่าแก่คือ
หรือเปล่าคะ
เขาก็ใจดี
ก็ประก็ก็ประทับใจเหมือน
อ่าใช่
อนุญาตจะ
ค่ะ
ใช่
ไปที่ไหนก็ให้ไป
ใช่เป็นเป็น
เพราะว่า
อืม
เหมือนหลักหลัก
หลักของเราเนี่ย
หลักครอบครัวก็ได้ที่
อ่า
อืม
เรามาพักอาศัยอยู่กับเขาอย่างเงี้ย
เพราะว่าเราได้อยู่กับ
อืม
ใช่
นายจ้างที่ดีมีเมตตาขนาดเนี้ย
อืม
เท่ากับคุณอ้อยเนี่ยโชคดีมาก
ใช่
เทียบกับคนต่างชาติ
ใช่ค่ะ
อืมอื่นๆที่มาอยู่ทำงานเมือง
อื่นๆที่มาอยู่แล้วก็เจอที่ไม่ค่อยดีอะไรอย่างเงี้ยวันเนี้ยถือว่าคุณโชคดี
อืมอืมเอาเปรียบถูกเจ้านาย
ใช่
อืมคุณมีมีเออใช่ใช่
เอาเปรียบถูกทารุณ นะหักเงินเดือนและเป็นต้น
เออแล้วก็ยังได้ไปเที่ยวไปดูอะไรที่ที่ที่มันแตกต่างจากบางกอกอ่าไปต่างจังหวัดไปดูทะไปทะเลไปภูเขาอะไรอย่างเงี้ยใช่
ใช่ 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 เออเออ ไม่
ใช่ค่ะ
ไหมคะ
อืมไม่ใช่เฉพาะ
ซึ่งเมืองไทยมีมากมายใช่ไหมอาจารย์อืม
อ่าไม่ใช่เฉพาะไปท่องเที่ยวทั่วไปนะมีการท่องเที่ยวแบบธรรมะด้วยนะไปกับพระไปไหนกับพระมาบ้างลองเล่าให้ฟังที
มีไป อ๋อ อ๋อ
โอ้ไปจังหวัดไหนบ้าง
เออไปกับ พระอาจารย์ก็หลายที่เหมือนกันนะคะ
ใช่
ที่
พระ
ครั้งแรกเชียงใหม่ใช่ไหมคะ
เชียงใหม่
ดอย
ไปพระกับ
ปฏิบัติ
ปุย
กับกับพระ
ธรรมใช
ดอยปุยใช่
อาจารย์
่ไปบนยอดเขา
ค่ะ คือ
อ๋อ
ปฏิบัติธรรมอยู่กรด
ไปเชียงใหม่ครั้งครั้งแรกนี่คือแบบ
อ่า
อืม
หืมค่อนข้างลำบากหน่อยเพราะว่าเมื่อ
อืม
อืม
ก่อนหน้านี้ก็เคยไปแต่เคยไปนอนแต่ที่โรงแรม
ใช่
พอไปกับ
อืม
<laughs> อาจารย์ก็สนุกมากคืนภูเขาอ่ะ
อืมไปนอนในเต็นท์กลด <laughs> ขึ้น
อืม
คืนภูเขาแล้วก็มืดด้วยหกล้มหัวเข้าเลือดไหล
ยอดเขา
ก็สนุกก็สนุกไอ้แบบหนึ่งครั้งที่
อืม
อืมอยู่กลดหมดทุกสัญจร
แรก ใช่
อันนี้คือครั้งแรกอืม
ต่อไปก็ไปเชียงราย
ใช่ค่ะต่อไปก็เชียงรายก็
ไป อืม
ก็ก็ไปเรื่อยๆก็แบบ
อืม อืม
ที่นี้
ปฏิบัติธรรมไปกับพระอืม
ปฏิบัติธรรมปฏิบัติธรรม
ไปกับพระกาญจนบุรีไปไหม
กันค่ะ ไปค่ะ
กาญจนบุรีก็ไปเพชรบุรีก็ไป
ไปไปค่ะไปทุกที่เลยครับพระอาจารย์ไปทุกที่
ไปทุกที่เลย วัดเทพธิรารามจัดโครงการปฏิบัติธรรมสัญจรคุณอ้อยไม่เคยพลาดเลย
คุณอ้อยไม่พลาดเลยอืม
ไม่เคยพลาดอ่ะไปทุกที่เลย
ใช่ใช่ถือว่า
แสดง
ถึงเขาลงหวยนะก็ไปหมด
ไม่ธรรมดาเลยทีเดียว
ค่ะ
ใช่ คุณมณิยาทราบไหมว่า
ค่ะ
ญาติญาติของคุณอ้อยแสงทองเนี่ย
ค่ะ
ต้องการจะเอาตัวไปอยู่ต่างประเทศด้วยลองเล่าให้ฟังว่ามีญาติญาติอยู่ประเทศไหนบ้างสมัยที่เอ่อกัมพูเดีย
อืม ค่ะ
เอ่อมีปัญหาสังคมนานมาแล้วนะเขาเขามีการเคลื่อนย้ายไปอยู่ประเทศที่สามกันเยอะมากไปอยู่ยุโรปอเมริกามีญาติอยู่ประเทศไหนบ้างลองเล่าให้ฟัง
ค่ะ ใช่ค่ะ อืม
คือ ญาติแบบ เป็นลูกพี่ลูกน้องอย่างเงี้ยอยู่เอ่อแคนาดาคนหนึ่งก็อเม
อ่าอ่าอ่า แคนาดา
แคนาดา
ริกันสี่ห้าคนค่ะ
อ
โอ้โหเห็นไหมื
ม
นอกจากนั้นก็สวิตเซอร์แลนด์แล้วก็ฝรั่งเศสเขาแบบรู้จักคนธรรมดาออสเตรเลียอย่างเงี้ยติดกันถ้าเราอาจ
อ่า อ่า อ่า
ไปก็ไปได้อย่างเงี้ยออสเตรเลีย
อ่า มีญาติจะเอาไปอยู่ด้วยใช่ไหมแต่ก่อนนี้แต่เรา
ใช่อา อาอยู่แคนาดา
มาเมืองไทยซะก่อนเออ
อืม
<laughs> จะเอาไปอยู่ด้วย
บุญมันไม่ถึงอะ
<laughs> บุญไม่ถึง
บุญไม่ถึง
โอ้ใช้คำสูง
เงี้ยตก
โอ้โห
เลยนะ
อยู่เมืองไทย
แต่แต่คิดว่าอยู่เมืองไทยก็อบอุ่น
เออ อืม อืมอืม
ก็มีความสุขค่ะก็
แล้วนะมันมันมันรู้สึก
อืม
ก็
เป็นประเทศที่อิสระนะคะ
ใช่ค่ะ
อืม
ก็อยู่เมืองไทยก็ดีนะคะเพราะ
ค่ะ ค่ะ
อืม
ว่า ไทยกับกัมพูชาเนี่ยคือบ้านเราก็เหมือนแบบ
อืม
ติดกันติดกันมาก
ใช่ค่ะ
อืม
เลยถ้าอยู่
ค่ะ
ใช่
กรุงเทพแบบจะห่างไกลแต่ว่าถ้าไปแบบ
ต่าง
แถวต่างจังหวัดในชายแดนอรัญญประเทศเนี่ยเห็น
ต่าง
อืม
ประชาชนเห็นคนฝั่งนู้นฝั่งนี้เขาจะทำอาหารกินแบบข้ามกันไปข้ามกันมา
คล้ายๆกัน
ใช
เลย
อ๋อ
่ใช่
สมมติว่าเราอ่ะเอ่ออยู่เมืองนอกอยู่ประเทศที่สามนี้ต้องกลับบ้านไปเที่ยวประเทศต้องนั่งเครื่องบินเลยไหมคะ
อ่ะ
ใช
ใช่ใช่
่
ถ้าสมมติว่าเราตกไม่มี
อืม
ไม่มีตังค์
ไม่มีต่างเสร็จเลย
เสร็จเลย
เมืองไทยนี่สบายมาก
เรียบร้อย
ใช่ค่ะ
ไปรถนั่ง
<laughs>
ไปรถก็ได้ไปเครื่องก็ได้เออ
รถเดินได้นั่งมอไซค์ขับได้อย่างเงี้ย
แล้วเข้า
เออ
สบาย
ได้หลายทางด้วยใช่ไหม
เข้าได้หลายทางด้วย
หลายจังหวัดหลายจังหวัด
ก็ ก
เออหลายจังห็วัด
หลายทางก็ไม่เคยไปแต่ทางเดียวค่ะอรัญญ
เคยไปทางเดียว
อ๋อ
ประเทศทาง
อ่าแต่ความ
มีแต่ทาง
อื่นไม่เคย
จริงมีมี
อารัน
ได้ไปค่ะแต่
เส้นทางอื่นอีกนะ
อืม
ได้ยินหลายทางค่ะ
อ่า
ใช่
หลาย
ใช่
ใช่
ทางค่ะ
ใช่
อืม
เป็นเด็กกตัญญูด้วยนะคุณมณิยา
ยังไงคะช่วยเล่าหน่อยได้ไหมคะ
เอ่อดูแลคุณแม่
อ๋อ
คุณแม่ป่วยส่งเงินไปเอ่อกลับไปเยี่ยมล่าสุดนี้คุณแม่เป็นไงบ้างจากที่ครั้งที่แล้วประสบ
อืม
อืมเมื่อวานนี้ส่งรูปมาก็ก็ดีดีขึ้นนะคะเดินต๊อกแต๊กต๊อกแต๊ก
อุบัติเหตุลองเล่าให้ฟัง อืม ดี อ่า อ่าส่งรูปมา
ค่ะ
อืม
เดินส่งรูปมา
ก่อนหน้านั้นประสบอุบัติเหตุหกล้มหรือไง
หกหกล้มตกเตียงค่ะ
ตกเตียง
ตก
อ๋อ
อ่า
เตียง
คุณคุณแม่อายุเท่าไหร่แล้วคะ
เจ็ดสิบกว่าเจ็ดสิบสามค่ะเจ็ดสิบ
อืม
อ๋อ
สาม
ทำงานได้ก็ส่งเงินไปให้ให้คุณแม่
ดีค่ะอืม
นะเป็นคนกตัญญู
ถือว่ากตัญญูเนาะ
อืมเท่านั้นยังไม่พอนะคุณมณิยา
ยังไงคะพระอาจารย์
เรื่องบุญเรื่องกุศลไม่เคยขาดอันนี้เป็นประเด็นที่น่าสนใจเดี๋ยวเราจะได้คุยกันต่อไปด้วย
อืม มัน ได้
นะแต่เวลาพอมีนะคุณมณิยามีอะไรจะเสริมอีกไหมสักนิดหนึ่ง
ยังพอมีไหมคะ ก็เท่ากับว่าครั้งแรกที่มาทำงานก็มาทางสายบุญแล้วไง
ใช
ที่ไปอ่ยู่ร้านที่เกี่ยวกับเครื่องจีวรผ้าสังฆภัณฑ์ผ้าอะไรพวก
เอ่อเครื่องสังฆภัณฑ์เอ่อมา
ใช่ค่ะ
นี้ใช่ไหม
ในสายบุญอยู่แล้วใกล้วัดใกล้
<laughs>
เออ
วา
สายบุญใช่ค่ะ
ธรรมะหรือบุญเขาจัดสรร
ถูกต้องแล้ว
ค่ะ
คุณอ้อยมาแล้วว่าเดินมาทางนี้แล้ววันหนึ่ง
ใช่ อืม
ก็ได้มาได้มาปฏิบัติธรรมได้มา
ใช่บ้านพักอยู่ใกล้วัด
ใช่ใช่
ร้านก็อยู่ใกล้วัด
อยู่ใกล้วัดไงคือย่านนั้นมันจะใกล้วัดเทพธิดารามใช่ไหมคะ
เออ ใช่ใช่
ใช่ค่ะ
นะ
ก็เลยวัน
ใช่ค่ะ
โอ้โห
นี้ ธรรมะจัดสรรจริงๆเดี๋ยวเรา
ใช่ใช่นะแล้วก็มาทำอยู่ร้านสังฆภัณฑ์นี้ทุกวันนี้ทำอะไรเป็นบ้างในร้านนะทำหน้าที่อะไรบ้างตัด
ค่ะ ตัด
หน้าที่อ่ะหลายคือคือหนูทุกอย่างคือเหมือนแบบว่าเหมือนจะขึ้นว่าเหมือนจะว่าไม่ได้นี่ไม่ได้ชมตัวเองคือว่าเหมือนแทนเท่าแก่หมดคือถ้า
เย็บพับ เป็นหมดเลย เออ โอ้
ก็
เท่าแก่ไม่อยู่หนูก็ต้องอยู่ในที่ร้าน
อ๋อ
ก็
ถ้าหนูไม่อยู่เท่าแก่ต้องอยู่ลูกน้องคนอื่นทำไม่ได้
อ๋อทำหน้าที่แทน อ๋อเป็นผู้ช่วยผู้จัดการ
ก็ประสบการณ์ไงคะ อืม
ใช่คือแบบ
อ๋อเป็นผู้ช่วยผู้จัดการ
สาสามารถทำได้ทุกอย่าง
ใช่
คือประสบการณ์สั่งสมอืม
ตัดผ้าหรือก็แบบ
เลือกผ้า
อยู่กับจักรก็ก็เป็นค่ะแล้วก็เวลาลูกค้าก็สั่งขนาดไหนขนาด
อ่า
โอ้รู้หมดเลย
ไหนเนื้อ เนื้อผ้าแบบไหน
อืม
ค่ะ
ซึ่งที่ที่ร้านนั้นก็จะมีหลายหลายเนื้อผ้าค่ะ
ใช่ใช่ใช่
อืม
มีเกรดดีเกรดกลางอะไรอย่างเงี้ยมีหลายอย่างใช่ค่ะ
อ๋อเราจะรู้หมดเลย โอ้สิบกว่าปี
อืม
แล้วก็เวลาเขาสั่งเนี่ยเราต้องรู้จำนวนเท่าไหร่เท่าไหร่เนี่ยต้องรู้ร้านไหนที่ไหนมามั่งอะไรเงี้ย
ประสบการณ์ อ๋อ อ
งั้นแสดง
ต้อง
ืม
ว่าลูกค้าโดยส่วนใหญ่ก็เป็นประจำ
ต่างจังหวัดก็จะมาสั่งที่ร้าน
มากกว่า อืมอย่างนี้ไหมคะ
เอาไปขาย
คือส่วนมากก็ ก็ลูกค้าแถวนั้นนะคะตามร้านหัวหวดรัตนประทีป
อืม อ๋อ ก็มาที่เราด้วยอ๋อมาที่เราด้วยนะ
ร้านใหญ่สุดก็รัวฮาหวดค่ะหัวฮาหวด
อ๋อ
แล้วก็มา
อ๋อเพราะเพราะเราเย็บส่งอย่างเดียวเลยเราไม่ได้ขายอย่างอื่น
เขาเอาแต่ส่งอย่างเดียว
แล้วแล้วแล้วเย็บส่งนี่คืออ่ามีทั้งจีวรอย่างนี้ใช่ไหมคะมีทั้งมหานิกาย
ธรรมยุทธ์
และก็ธรรมยุทธ์ไหมคะ
ลายสีไหมใช้ลายสีไหม
อ่า
มีสี่ห้า สี่ห้าค่ะประมาณครบประมาณ
ครบมาทุกสีที่เขา
ค่ะครบ
ครบ
ใช้กัน
ครบ
อืมค่ะ
มีครบหมดเลย
ครบค่ะ
ก็มีครบ้
โอ ไม่ธรรมดานะเป็นตัวแทนเจ้านายได้เลยที่ร้านของเขา
ของ ค่ะใช่ใช่ อืมสามารถรู้เลย
นะ
ผ้าเนื้อไหนชิ้นไหนแบบไหน
ใช่ อืมอืม
สำหรับ
ใช่ค่ะ
อืม
อะไรอะไรอย่างเงี้ย
คือเท่าแก่ก็สอนมารู้หมด
ใช่เพราะว่าความประสบการณ์ที่ที่ทำงานตรงนี้มายาวนานนะคะ
อืมอืม
ก็เลยมีความเชี่ยวชาญแล้วก็ชำนาญก็ทำให้คุณ
ใช่
ใช่ค่ะ
อ้อยวันนี้เท่าแก่ก็เลยวางใจ
อืม
ให้ทำงานตรงนี้แทนได้
อืม อืม
ในขณะที่บางครั้งเท่าแก่ไม่อยู่ในค่ะอาจารย์
ใช่ มีอีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะพูดก็คือเอ่อคุณมณิยา
ค่ะ
อ่านาที
คุณอ้อยแสงทองเนี่ยเป็น เป็นอุบาสิกาต่างประเทศแล้วก็มาเข้าโครงการปฏิบัติธรรมของวัดเทพธิดารามเนี่ย
ค่ะ ค่ะอาจารย์
มีสถิติสูงที่สุดเป็นอันดับหนึ่ง
อือหือ
เพราะว่าคนมาปฏิบัติธรรมเราเราต้องเซ็นชื่อ
ต้องลงลงทะเบียนลงทะเบียนใช่ไหม
ใช่ลงทะเบียนคุณอ้อยเนี่ยตอนนี้อันดับหนึ่งเลย
ค่ะ ค่ะ
นะติดหนึ่งในสามที่จะได้สิทธิ์ไปอินเดียฟรีปีหน้า
ว้าโชคดีที่สุดเลยค่ะ
อ่า นะรู้ตัวไหมเนี่ย
สาธุ
สาธุ
<laughs> เดี๋ยวมีอีกเรื่องหนึ่งที่อยากให้คุณผู้ชมได้รู้เป็นความลับนะวันนี้เราจะมาเปิดเผยความลับของคุณอ้อยแสงทองกัน
ความลับอะไร
อืมมีความลับ
เพราะว่า ปกติเนี่ยมาวัดเนี่ยคนก็จะรู้จักกันว่าอ๋อคุณอ้อยคุณอ้อยนี่เป็นคนกัมพูชานะมาปฏิบัติธรรมที่วัดเทพธิดาราม
ค่ะ
อยากจะรู้ชื่อจริง ที่เป็นภาษาเวียดนามของคุณอ้อย
กัมพู
วันนี้เรามาเปิดเผยกัน
กัมพูชาค่ะ
เดี๋ยวค่ะพระอาจารย์ค่ะกัมพูชาอ่า
อ่าเป็นกัมพูชา กัมพูชากัมพูชาอ่ะชื่อจริงเป็นภาษากัมพูชา
อ๋ออันนี้อันนี้เป็นชื่อชื่อตั้งใหม่
ชื่ออะไร นี่ชื่อไทยตั้งใหม่ตั้งใหม่
อ๋อค่ะค่ะ
ชื่อจริงชื่ออะไรภาษา
ชื่อ จำปาคุดค่ะ
เห็นไหม
อืม
จำปาคุด จำปาก็คือดอกจำปาคุดนี่คอควายสระอุทอทหารใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เออเห็นไหมนี่คือชื่อจริงของคุณอ้อยแสงทอง
อืม ค่ะ
วันนี้เป็นครั้งแรกที่คนไทยได้รู้ชื่อจริงของคุณอ้อยแสงทอง นะชื่ออ้อยนั้นใครเป็นคนตั้งให้
อาค่ะอยู่แคนาดา
อ
อ๋อื
ม
ทำไมจึงตั้งชื่อให้ใหม่เพราะอะไร
ก็ไม่ทราบเหมือนกัน
เขาเขาเกรงว่าเรามาอยู่เมืองไทยอาจจะให้ปรับตัวชื่อจะได้ใกล้ๆกับคนไทยจะได้เรียกง่ายๆ
ใช่ใช่ค่ะใช่
อืม
ใช่ไหม
เขาคงจะคิดแบบแบบผู้ใหญ่อะเขาก็คิดแบบอย่างนั้นนะมั้งเพราะว่าไม่ได้ไปได้อยู่กับเขาแล้วเพราะว่าเขาไปบอกก็ก็ให้อยู่มันจะแบบฝากกับยายอะไรอย่างเงี้ยอยู่
เออ เออเออเออ ใช่ อ๋อ
อืม
เขาก็แบบ
เปลี่ยนชื่อให้ใหม่
ต้องตั้งชื่อนี้ก็พูด
อืม
ต้องตั้งชื่อนี้
อย่างเงี้ย
ต้องตั้งชื่อนี้เรียก
<laughs> เออชื่ออ้อยเลย
อ่าค่ะแล้วโดยส่วนใหญ่คนไทยก็ใช้ชื่อนี้
อืม
คนไทยใช่ก็บอกว่า
ด้วยอ่า
ใช่
คนไทยในส่วนมากก็จะ
ชื่อ
ชื่ออ้อย
ชื่ออ้อยชื่อเออเรียกง่ายๆน่ารักอืมใช่ใช่
อ้อยเยอะ แล้วสมสมเหมาะสมมากเพราะว่า คุณอ้อยเนี่ยเป็นคนที่เรียบร้อยมากนะหวานเหมือนอ้อยอ่ะเอออ่อนหวานนุ่มนวลแล้วก็มารยาทงามเป็นคนมารยาทงามมากเลย
ค่ะ อ๋อค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะอันนี้คือเรื่องราวส่วนตัวคุณอ้อยซึ่งยังไม่หมดแค่นี้นะคุณมณิยาอันนี้เป็นออเดิร์ฟเฉยๆเป็น
ค่ะอาจารย์
background โดยทั่วไปเรายังมีเรื่องที่ลึกๆแล้วก็มีประโยชน์มีคุณค่าที่จะพูดคุยกันในช็อตต่อไปนะตอนนี้เวลาในเบรกแรกของเราหมดลงแล้ว
ค่ะ ค่ะ
อยากจะให้ท่านผู้ชมนั้นได้เบรกเรื่องราวของคุณอ้อยไว้สักนิดหนึ่งเดี๋ยวไปชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่เดียวอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนเดี๋ยวกลับมาพบกับเรื่องราวชีวิตคุณอ้อยแสงทองในเส้นทางธรรมดูบ้างว่าจะ รุ่งโรจน์ขนาดไหนนะสักครู่เดียวเดี๋ยวพบกันขอเจริญพร